สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเขยสุพรรณ Channel อีกแล้วนะคะพี่ๆนะคะเสียงยังอู้อี้เหมือนเดิมนะคะแต่พยายามจะพูดให้ช้าลงนะคะเพื่อพี่ๆจะได้ฟังชัดขึ้นนะคะ แก้ไขปัญหาเนาะ <laughs> นะคะเดี๋ยววันนี้ก่อนแบ่งปันไม้นะคะพี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกนะคะแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องน้องฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนที่มือถือแล้วก็จะได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะ ถ้าดูคลิปแล้วชอบต้นไหนอย่าลืมจดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อได้นะคะที่เบอร์098ค่ะ2650905โทรได้แอดไลน์ได้เหมือนเดิมนะคะสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนค่าส่งเหมาจ่าย60บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆไม่บวกเพิ่มนะคะได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะส่งด่วนไปรษณีย์ไทยค่ะมีรอบส่งทุกวันเว้นวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นไม่ได้ส่งให้นะคะ ส่วน วันไหนที่ติดธุระเป็นรอบส่งแล้วไม่ได้ส่งไม้ก็จะแจ้งวันที่จะส่งให้ลูกค้าทราบอีกทีหนึ่งนะคะว่าส่งวันไหนได้บ้างเนาะวันนี้เก็บตกไม้นะคะมีไม้มาแบ่งปันให้พี่อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แต่ก็จะพยายาม หา สวยๆงามๆมาแบ่งให้เนาะเริ่มที่ต้นนี้เลยที่มือน้องจับอยู่ต้นนี้เป็นชินนะบัญชรหน้าหวานค่ะ อยู่ในกระถาง6นิ้วอันนี้เป็นต้นโตแล้วนะคะพี่ๆ ต้นค่อนข้างโตเลยแหละนะคะความสูงรวมกระถาง6สูงเกิน30เซนไปแล้วนะคะให้ดูใบก่อน ชินบัญชรเอาจริงๆก็โตช้าอยู่เหมือนกันนะกว่าจะได้ไซส์นี้ใช้เวลาหลายเดือนเลยค่ะ ต้นนี้น้องแบ่งให้ราคาเบาๆขอ280บาทไซส์นี้ถ้าพี่ๆหาราคา200กว่าไม่น่ามีหรอก <laughs> ใบมากก็คือต้นเล็กๆเนาะ ชินบัญชรนะคะหน้าหวานกัดสีแล้วด้วยนะคะน้องให้280บาท280กระถาง6นะคะพี่ๆต้นนี้นะคะเพชรพญาธรนะคะพี่ๆไม้ทรงพุ่มเตี้ยเป็นบอนแข้งนะคะแต่แข้งอาจจะมีหลุดบ้างแต่ไม่เป็นไร น้อง โหดูทรงยังสวยอยู่นะอยู่ในกระถาง5นะคะเพชรพญาธรนะคะพี่ๆหน้าหวานๆต้นนี้น้องให้250บาทสำหรับเพชรพญาธรนะคะ อันนี้ไม้ไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดนะคะพี่ๆไม้จำนวนน้อยเลยแหละ ไม้จำนวนน้อยนะคะ เพชรพญาธรนะคะหน้าชมพูหวานๆเลยแต่ถ้าต้นเต็มฟอร์มเนี่ยกระดูกจะชัดกว่านี้นะคะเดี๋ยวน้องขึ้นรูปให้อีกทีหนึ่งนะคะแต่อันนี้ก็เกือบจะเต็มฟอร์มแล้วแต่เป็นไม้ทรงเตี้ยนะน่ารักเลยล่ะค่ะนะคะเนี่ยดู ต้นเตี้ยๆใบล้นกระถาง4เลย เอ้ยไม่ใช่กระถาง4กระถาง5ค่ะเนี่ยดูนะคะเนี่ย เห็นปะ ต้นมันเตี้ยมากเลย นะเป็นไม้ทรงพุ่มเตี้ยค่ะเพชรพญาธรนะคะให้ที่250 บาทนะคะ เกือบจะเต็มฟอร์มแล้วนะแล้วก็กัดสีสวยด้วยนะคะสีมาเต็มละเพชรพญาธรนะ ส่วนต้นนี้เมื่อกี้เป็นบอนแข้งอันนี้ก็แข้งเหมือนกันพระโมกค่ะกระถาง5เหมือนกันค่ะแต่พระโมกไซส์แบบว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะใบใหญ่เท่าฝ่ามือและดูแข้ง ดูสีแข้ง กัดสีมาสวยเลย พระโมคคัลลานะน้องให้ที่270 บาทต้นโตๆเลยเอาไป270 บาทค่ะพระโมคคัลลานะนะไซส์แม่พันธุ์และเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ถ้าบังเอิญเลี้ยงนอกตู้ไปแล้วแข้งหลุดก็ไม่มีผลอะไรนะก็น้องก็ยังกัดสีสวยเหมือนเดิมนะคะแบบทรงใบตั้งนะกระถาง5เหมือนกันนะคะสำหรับ พระโมคคัลลานะ270 บาทจ้าที่ต้นนี้ค่ะอินทรชิตหน้าทองหรือมีชื่อใหม่ในนามว่าเท้ามหาพรหมนะคะพี่ๆโอ้ต้นใหญ่มากอ่ะดูใบเท่าฝ่ามือน้องเทียบกับฝ่ามือน้องนะคะใบใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วนะที่สำคัญคือมีหน่อแล้วมีหน่อแล้วแสดงว่าน้องน่าจะกำลังสร้างหัวอยู่นะคะพี่ๆอันนี้เป็นไม้นอกตู้นะ น่าจะกำลังจะสร้างหัวอยู่นะนี่ดู อินทรชิตหน้าทองหรือเท้ามหาพรหมนะคะพี่ๆกระถาง 5.5 ความสูงรวมกระถางสูงเกิน30 เซนแล้วค่ะเทียบกับขนาดตู้นี่สูงครึ่งหน้าแข้งนะประมาณ60 เซนได้ต้นพร้อมหน่อน้องให้ที่290 บาทน้องให้ที่290 บาท1ต้นพร้อม1หน่อนะคะสำหรับเท้ามหาพรหมหรืออินทรชิตหน้าทองค่ะเปิดหน้ามาสวยแล้วนะพี่ๆเห็นปะดูลายน้องนะดูลายใบก่อนนะคะสำหรับอินทรชิตหน้าทองนะคะ หรือเท้ามหาพรหมนะคะนี่ไม่ได้มีแค่2ใบเด้อ ต้นมันสูงน้องเลยค้ำลวดเส้นเดียวเอาไว้นะคะใบมีตำหนินิดหน่อยนะคะแต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ขอคนเข้าใจธรรมชาติของไม้นะนี่ดู290 บาทพี่ๆได้ต้นแม่พันธุ์ไป1ต้นพร้อมกับต้นหน่อด้วยนะคะ อินทรชิตหน้าทองหรือเท้ามหาพรหมนะ ส่วนต้นนี้ค่ะ เมื่อวานแบ่งไปต้นหนึ่งแล้วนะคะ มีคนไม่ทันหลายคนเลยสำหรับอสูรอินทรา อสูรอินทราเป็นตัวละครอยู่ในตับรามเกียรติ์เป็นฝ่ายอสูรนะคะเป็นฝ่ายอสูรนะถ้าเรียกตรงๆก็น่าจะเป็นฝ่ายตัวโกงนะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะเพราะว่าเป็นหน่อไม้แยกหน่อเนี่ยดูอันนี้คือใบแรกๆเลยกัดสีมาแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็ใบใหม่นะคะ รากแข็งแรงเดินดีกระถาง6น้องให้ราคาเท่ากับต้นเมื่อวานเลยนะคะ 390 บาทนะคะไม้แยกหน่ออสูรอินทรา เก็บได้เก็บนะพี่ๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีจำนวนนะคะ ราคาข้างนอกยังสูงอยู่นะสำหรับอสูรอินทรานะคะ น้องให้ 390 บาทค่ะ เป็นอสูรนะคะ ในตับรามเกียรติ์นามว่าอสูรอินทราจ้า ที่ต้นนี้ค่ะ ชมพูพาน ชมพูพาน ชมพูพานถ้าเป็นชมพูพานคลองเมืองจะเป็นต้นที่มีสะโพก ต้นนี้เป็นชมพูพานธรรมดานะคะ ไม่มีไหล ไม่มีหูตรงนี้นะคะ เป็นใบยาว ชมพูพานต้นนี้น้องให้ที่ เดี๋ยวดูนะ ป้ายสวยอยู่เด้อ ป้ายสวยอยู่นะคะ ชมพูพานน้องขอ 250 บาท ให้ราคาเบาๆไป กระถาง 5 นะคะ พี่ๆดูลายก่อนนะ ดูลายใบก่อนเห็นปะป้ายสวยเลยนะคะ ชมพูพานค่ะ น้องให้ 250 บาท กระถาง 5 นิ้วจ้ะ ต้นนี้นะคะ มีหน่อมาแบ่งอีกแล้ว มนตรากินนารานะคะ หรือปีกกินนารีแผง ใบยาวแบบว่า นี่ค่ะ นี่ยังไม่สุดฟอร์มเท่าไหร่นะ ใบยาวประมาณ 30 เซนได้ เนี่ย
40แล้วจ้ะ
30-40 เซนแล้วอ่ะพี่ๆให้ดูนะ เนี่ย เห็นปะ
ศอกหนึ่งอะ
ใบยาวเป็นศอกอ่ะนะ
ศอกหนึ่งนี่
ยาวของจริงถ้าชอบยาวๆนะคะ ต้นนี้เลย แล้วก็ทิ้งใบยากมาก ต้นนี้น้องให้ดูหลายรอบแล้ว ยังไม่ได้แยกเลยสำหรับต้นเนี้ย ถ้าสังเกตดูนะคะ ใบนี้ตอนนั้นที่ถ่ายนะ ยังเล็กอยู่เลย เพิ่งจะอยู่ประมาณเนี้ย ดูวันนี้ดิ เนี่ย พี่ๆจำใบฮาร์ปได้ปะ เดี๋ยวถ้ามีรูปคลิปเก่านะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นให้ ถ้าหาเจอนะ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร เนี่ย เห็นปะ คือใบยาวมากนะ แล้วก็ใบหนา หนาเหมือนพลาสติกเลยค่ะ ใบหนาทิ้งใบยากมากเลยนะคะ เนี่ย ใบเงาวับเลย ใบหนามากๆนะ เป็นบอนก้านเขียวก็จริง คือพื้นเพของปีกกินรีก็คือเป็นบอนก้านเขียวนี่แหละนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแผง นะ ก้านจะยาว แล้วก็ใบยาว แต่ว่าแข็งแรงมาก ใบหนากว่าเดิมนะคะ หนากว่าปีกกินรีตัวเดิมเยอะมาก แล้วก็ยาวกว่าปีกกินรีตัวเดิมเยอะมากๆเลยนะคะ ใบหนาเหมือนพลาสติก วันนี้น้องแบ่งต้นหน่อค่ะพี่ๆ คือหน่อว่าถามว่าทำไมต้องทยอยมาแบ่งด้วย บางหน่อมันไม่ได้สวยซะทีเดียว มันไม่ได้สวยในคราวเดียวนะคะ น้องก็ต้องรอให้ใบมันสมบูรณ์ รอให้รากติดด้วยอะไรด้วยเนาะ ถึงจะจัดส่งให้ลูกค้าได้นะคะ มนตากินาราหน่อที่แบ่งคือต้นนี้นะคะ พี่ๆดูแค่ต้นหน่อเนี่ย ใบยังไม่สุดฟอร์มนะ ก็ใบยาวเกินฝ่ามือน้องไปแล้วเนี่ย ดูลายใบใบใหม่มาสวยมากนะคะ ขนาดความสูงรวมกระถาง 5 นิ้วสูงเกิน 30 เซนแล้วน้องให้ราคาเดิม ยังให้ที่ราคาเดิมอยู่นะเป็นไม้ใหม่ยังไม่มีจำนวนไม้เพิ่งจะจดชื่อไปเมื่อเดือนไหนน้องจำไม่ได้ <laughs> แต่น้องไม่ได้จดเองนะมีพี่เขาที่ผ่าแผงได้คนแรกเขานำไปจดชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะมนตากินนาราหน่อต้นนี้น้องแบ่งให้ที่490 บาทนะคะ น้องแบ่งให้ที่490 บาทค่ะพี่ๆสำหรับมนตากินนารานะคะต้นนี้ต้องเก็บนะคะบอกเลยว่าต้องเก็บค่ะพี่ๆเพราะใบหนา ใบหนามากแล้วก็ใบยาวมากทิ้งใบยากมากอันนี้อยู่นอกตู้ 100% นะคะอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยกว่าจะทิ้งใบเนี่ยเหมือนตั้งแต่เลี้ยงมาเพิ่งจะทิ้งไป 2-3 ใบเองอะเนี่ย นี่ก็เพิ่งจะเริ่มทิ้งมันจะไม่ใช่ว่าไปทีเดียวนะเห็นอย่างเงี้ยอีกประมาณ 2 อาทิตย์นะกว่าจะไปอ่ะ
โอ้นาน นาน เดือนนึงทิ้งใบ
ใช่ ทิ้งใบยากมากนะคะ
นอกตู้ไว้นี่
แล้วก็ใบแข็ง ใบแข็งมากเลยนะเก็บได้เก็บนะคะพี่ๆหน่อมนตากินนารานะคะ เล็กกันบ้างต้นนี้คุณรัตนาวุฒิค่ะเริ่มขึ้นสีมามั่งแหละขึ้นสีในที่นี้คือเริ่มกัดดำนะยังไม่ได้กัดแดงนะคะพี่ๆต้องรอนิดนึงนะคุณรัตนาวุฒิอุสามณีกัดสีเป็นไม้กัดสีใช้เวลานะคะคุณรัตนาวุฒิอุสามณีเนี่ยค่ะสำหรับบอนใบไผ่ คุณรัตนาวุฒิกระถาง4น้องให้150 บาทน้องให้ราคาเบาๆเลยนี่นะคะ กระถาง4นะ150 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคุณรัตนาวุฒินะเนี่ย โคนใบเริ่มมาก่อนนะคะที่จะเห็นสีคือโคนใบก่อนนะ มาดูราคาเบาๆมั่งพรไอ้ไข่ค่ะ พรไอ้ไข่ใบกลมนะคะสายมูห้ามพลาด ใบกลมตะมุตะมิน่ารักมากเอาไปที่100 บาทกระถาง4 นิ้วค่ะพรไอ้ไข่ ต่อที่นายทองเหม็นค่ะพี่ นายทองเหม็นฟอร์มสวยๆกัดสีแล้วอ่ะ อันนี้100นะคะ มีกระถางละ100อันนี้คือ100นะ นอกตู้เหมือนกัน แล้วว่าอันนี้มี2ต้น2ต้นน้องขอ130 บาท มี2ต้นในกระถางน้องขอ130สำหรับนายทองเหม็นนะคะเนี่ยเห็นปะเห็นชัดเลยนะมี2ต้นในกระถางต้นเดียว100 2ต้นน้องให้130 บาทขอเพิ่มนิดนึงนะคะขอราคาความต่างนิดนึงเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะตีกันพี่ก็จะเอา1เราเอา2ต้นเอา2ต้นเนาะ ก็100ให้ไปกระถางนี้แล้วก็130ให้ไปกระถางนี้สำหรับนายทองเหม็นนะคะ นะมี2ราคานะพี่ๆแต่กัดสีแล้วทั้งคู่นะคะนายทองเหม็นนะ ส่วนต้นนี้เป็นเถนพลายเถนพลายก็ให้ที่ราคา100 บาทพอเป็นบอนกาบนะคะนี่ เห็นไหมเถนพลายอยู่ตับขุนช้างขุนแผนค่ะกระถาง4นะคะฟอร์มสวยเลยใบตั้งๆสวยๆแบบนี้เลย เป็นทรงใบกาบถ้วยนะคะกาบถ้วยแต่มีเม็ดนะกาบถ้วยแต่มีเม็ดนะคะเถนพายน้องให้100 บาทพอค่ะกระถาง4นิ้วมาที่ต้นนี้ค่ะรามมาศูนย์กัดสีแล้วนะพี่ๆอันนี้ไม่ใช่ต้นหน่อนะ เป็นไม้ตัวเดิมเลยนะคะรามสูรต้นแม่ตอนนี้ไม่ขออนุญาตไม่โชว์นะคะเพราะว่าต้นแม่เป็นจอมอยู่นะตอนนี้ มี2ใบไม่สวยนะให้น้องฟื้นตัวก่อนนะคะสำหรับต้นแม่รามสูรนะพี่ๆน่าจะเห็นนั้นกันหลายรอบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวน้อง น่าจะมีรูปเก่าๆเก็บไว้บ้างเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะ รามสูรนะคะกัดสีแล้วค่ะพี่ๆกระถางสีให้ราคาเดิม150 บาทต้องเอานะต้องเอาเลยแหละราคานี้เนี่ยเห็นปะ ดูความสูงรวมกระถางต้นจะโตนิดนึงนะคะต้นสูงนิดนึงนะความสูงรวมกระถางสูงเกือบ30 เซนนะ รามสูรกัดสีแล้วด้วยที่สำคัญเอาไป150 บาทพอค่ะ ไหนๆก็หยิบมาแล้วนะคะเอาเลยนะศิลาหุ้มทองด่างนะคะพี่ๆไหนๆก็เจอละตัวนี้ด่างสวยเลยด่างชมพูด่างเหลืองด้วยแหละในใบเดียวกันนะอันนี้น้องด่างนะใบแรกเนี่ยพี่ๆดูออกเหลืองออกแดงสวยเลยแล้วก็มีด่างชมพูด่างขาวด้วยในต้นเดียวเลยนะคะศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองต้นนี้เราให้ราคาเบาๆเลยเอาไป150 บาท รีบซื้อนะราคาเนี้ย <laughs> ต้นด่างนะคะพี่ๆศิลาหุ้มทองเลี้ยงนอกตู้ได้นะไม่ต้องห่วงนะเอาไป150พอความสูงรวมกระถางด้วยประมาณสูงเกิน20 เซนแล้วให้น้องให้20 เซนพอไม่ต้องไปคิดเยอะ สูงประมาณ20 เซน ต้นนี้เรืองพนารายค่ะเรืองพนาราย150 บาทไม้กระสีเหมือนกันแต่ว่าขึ้นสีขึ้นลายกระดูกมาบ้างแล้วนะคะแต่ใช้เวลานิดนึงนะอดทนนิดนึงอดทนให้น้องกระสีนิดนึงนะคะรับรองสวยเลี้ยงแบบว่าเขาเรียกว่าเลี้ยงต้อยเลี้ยงไปก่อนนะคะอันนี้ถ้าอบได้อบนะอบจะโตไวขึ้นนะคะ
พุ่งเลยแหละ
มันจะพุ่งเลย
เปลี่ยนดิน
ไม่ทราบวิธีการอบให้เข้ามาที่หน้าช่อง YouTube ของน้องนะคะแล้วก็เลื่อนดูคลิปสั้นนะคะเลื่อนหาดูคลิปสั้นน้องมีวิธีทำตู้อบแบบง่ายๆอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นไม่ต้องใช้อะไรมากตะกร้านะคะตะกร้าผ้าถุงพลาสติกจานรองแค่นั้นจานรองเอามาไว้รองกระถางเนี่ยค่ะใส่น้ำหล่อไว้แค่นั้นเองทำง่ายมากจริงๆพี่นะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะอบแบบง่ายๆเลยสไตล์เรานะไม่มีตะกร้าถุงเปล่าๆเลยค่ะเป่าลมให้แน่นนิดนึงแค่นั้นเองเนาะง่ายๆเลยนะเลี้ยงต้อยทำตู้อบแบบง่ายๆเริ่มพันอะไรน้องให้150 บาทอันนี้เท่ากันเลยอะเริ่มพันอะไรกับศิลาหุ้มทองนะคะต้นละ150 บาทจ้ะที่ดาริกาต้นนี้ค่ะ ด่างน้อยเอ้ยไม่ใช่ด่างน้อยนะด่างเยอะนะมีเขียวติดแบบนี้น้องให้100 บาทพอดาริกานะคะพี่ๆกระถางสี่เอาไปที่100 บาทพอค่ะ อันนี้คละรวมให้เลยนะทั้งไม้เก่าไม้ใหม่ปนๆกันไปเนาะหยิบอะไรได้ก็เอาอันนั้นนะตอนนี้ มาที่เห็นอยู่เป็นสีมหาโพธิ์นะคะกัดสีเต็มฟอร์มต้นแบบนี้เลยนะชมพูกระดูกขาวสีมหาโพธิ์ใบยาวนะคะพี่ๆกัดสีไปจนใบบางก็จริงแต่อย่าลืมว่าน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเขาเรียกว่ากัดสีทะลุใบ แต่ไม่ใช่ว่าใบบางนะ ก็คือใบหนากัดทะลุใบเฉยๆเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ต้นที่แบ่งอ่ะ กระถาง4เอาต้นโตๆไปลงกระถางแบบนี้ up size ลง6ได้เลยน้องให้150 บาท up ลงกระถาง6ได้เลยนะพี่ๆเพราะว่าต้นมันใหญ่มากแล้ว ก็คือใหญ่ล้นกระถางอ่ะต้อง6หรือ8แล้วนะคะ กระถาง4ก็จึงจะ up size ได้เอาไป150 บาทสำหรับสีมหาโพธิ์เริ่มกัดสีแล้วนะคะ หงส์ดรุณกัดสีแล้วนะคะพี่ๆต้นนี้ไม่ต้องดูต้นแม่หรอก แม่จะเริ่มโทรมแล้วเพราะแม่แทงหน่อแล้วนะคะ จะได้ผ่าอีกรอบนึงละ อันนี้น่าจะเป็นไม้หน่อแล้วนะน้องจำไม่ผิดนะแต่ขายไปหลายต้นแล้วไม่ได้แจ้งลูกค้าหรอก กระถาง5ค่ะ ต้นโตๆเลยกัดสีแล้วสำหรับหงส์ดรุณอ่ะพี่ๆดูความยาวของใบก่อน น้องให้270 บาทไม่พูดเยอะเพราะว่าสีมาแล้วนะคะสำหรับหงส์ดรุณนะ เอาจริงๆที่อยู่รวมกันหลายๆต้นนี่สวยมากเลยนะ นี่เดี๋ยวจะไม่มีแบ่งแล้วนะพี่ๆเพราะฉะนั้นถ้าเก็บได้รีบเก็บนะ รีบเก็บนะ เพราะว่าเดี๋ยว เหลือต่อไปจะต้องเป็นกระถาง4แล้วนะ ถ้าไม่ชอบเลี้ยงต้อยอ่ะเอาต้นใหญ่ไปเลย น้องแนะนำเก็บได้รีบเก็บนะคะ หงส์ดรุณไซส์นี้กัดสีแล้วน้องหูราคาเบามากพี่ๆ270 บาท น้องให้270 บาทพอ หงส์ดรุณกัดสีแล้วนะจ๊ะกระถาง6 นิ้วค่ะ ต้นนี้ค่ะ แดงแข็งมากเลย เท้าไกรลาดนะคะพี่ๆดูรอนกระดูกขึ้นสิ กระดูกลายชัดมากเลยนะคะ ขึ้นรอนสวยเลย เท้าไกรราชค่ะ อันนี้ต้นเต็มฟอร์มน้องให้ดูตัวอย่างนะพี่ๆแต่ใบยาวมากนะ เนี่ยดู เอาจริงนะบอนใบยาวสวยทุกตัว จริงนะ ตอนนี้กระแสบอนใบยาวใบไผ่ใบหอกอะไรมาเต็มเลย อ่ะต้นนี้ไม้แยกหน่อค่ะ เท้าไกรราชกระถาง5นะคะ น้องให้ที่250 บาทราคาเดิมเลยค่ะพี่ๆนะ ต้นที่แบ่งนะคะสำหรับเท้าไกรลาดนะคะ ไม้แยกหน่อนะกระถาง5 นิ้วนะคะ สีลายมาเต็มแล้ว แต่ว่ายังไม่สุดนะ ถ้าสุดจะต้องแบบนี้เลย มันจะยิ่งแก่ยิ่งแดงเข้ม ยิ่งแก่ยิ่งแดงเข้ม แล้วกระดูกก็จะยิ่งชัด แล้วใบก็จะขึ้นเงาแบบนี้นี่ดู เงาไหมนี่ไม่ได้โดนแดดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แสงแบบว่าขมุกขมัวด้วย แสงแบบเหมือนจะฝนตก แต่ก็ไม่ใช่มันน่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วแหละเนี่ยนะคะ ดู นี่เห็นไหมอันนี้คือต้นเต็มฟอร์มนะ แต่น้องที่น้องแบ่งคือต้นนี้นะคะ กระถาง5 นิ้ว เท้าไกรราชนะคะ เท้าไกรราชให้ไป250 บาทค่ะพี่ๆ เนี่ย เก่ามั่งใหม่มั่งเนาะนะคะหนุมานครองเมืองค่ะพี่ๆหน้าหวานเจี๊ยบนะหนุมานครองเมืองกระถาง6นะคะ หนุมานครองเมืองกระถาง6อ่ะพี่ๆดูฟอร์มไม้ก่อนนะ ไม่โบโบเบ้เบ้นะ ต้นโตแล้วนะคะ ความสูงรวมกระถาง6สูงเกิน30 เซนเนี่ย น้องตีให้30 เซนพอสวยๆจบๆนะคะ กัดสีชมพูแล้วด้วยให้ดูสีชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับหนุมานครองเมืองนะ ต้นนี้น้องขอ350 บาท อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าเก็บนะคะ ตับรามเกียรติ์อีกหนึ่งต้นนะคะพี่ๆนะ350 บาทพอกระถาง6นิ้วนะคะสำหรับหนุมานครองเมืองค่ะหวานมากนะต้นที่กัดสีหวานๆแบบนี้ไม่ค่อยมีหรอกนะเก็บได้ก็เก็บได้เลยนะคะมาปิดท้ายคลิปเลยนะคะพี่ๆค่ะ อย่าลืมนะถ้าชอบต้นไหนนะน้องน้องรบกวนพี่ๆช่วยจดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะที่เบอร์098ค่ะ2650905โทรได้แอดไลน์ได้ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่าส่งเหมา60 บาทได้ทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางโดยที่ไม่บวกเพิ่มส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะพี่ ขอให้มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะลาไปด้วยต้นนี้เลยนะคะ มนตากินนารานะพี่นะคะใบหนาๆเลยนะคะนี่มุมนี้จะสวยใบยาวสวยเลยเสียดายแสงเข้าน้อยไปนิดนึงนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ